มาตรฐานที่ 1 ด้านผู้บริหาร ตัวบ่งชี้ที่ 1 การตรวจสอบสภาพการทำงาน 1. ร่วมศึกษาสภาพปัญหา สภาพปัจจุบัน การดำเนินงานนิเทศของปีที่ผ่านมา วิเคราะห์สภาพแวดล้อมการทำงาน และสร้างความตระหนักเกี่ยวกับการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในชั้นเรียนของครูผู้สอน สภาพปัญหาปัจจุบันพบว่า ครูผู้สอนมีการวัดและประเมินผล ไม่ตรงกับจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ ขาดความหลากหลายในการวัดและประเมินผล ทำให้ผู้เรียนไม่บรรลุตามเป้าหมาย มีผลการเรียนศูนย์รอจำนวนมาก ส่งผลกระทบต่อการจบการศึกษา การดำเนินการนำข้อมูลที่ได้จากการนิเทศ มาวิเคราะห์หาจุดเด่น โอกาส เพื่อร่วมกันส่งเสริมให้เป็นจุดแข็ง หรือจุดอ่อน อุปสรรค เพื่อร่วมกันปรับปรุงพัฒนาแก้ไข 2. ร่วมวิเคราะห์จุดเด่น โอกาส และจุดอ่อน อุปสรรค นำข้อค้นพบจากการวิเคราะห์มาวางแผนและออกแบบในการดำเนินงานการพัฒนาครู เกี่ยวกับการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในชั้นเรียน การดำเนินการร่วมวิเคราะห์หาจุดเด่น โอกาส จุดอ่อน อุปสรรค ข้อค้นพบ จุดเด่น โอกาส มีงานนิเทศและงานชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC ที่เป็นระบบ มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูเข้าร่วมอบรมเกี่ยวกับการวัดผลและประเมินผลในชั้นเรียน จุดอ่อนอุปสรรค ครูผู้สอนมีการวัดและประเมินผล ไม่ตรงกับจุดประสงค์การเรียนรู้ เครื่องมือที่ใช้วัดขาดความหลากหลาย ผู้เรียนสอบไม่ผ่านเกณฑ์ที่ตั้งไว้ ทำให้มีผลการเรียนศูนย์รอจำนวนมาก ซึ่งส่งผลกระทบต่อการจบการศึกษา 3. ร่วมแบ่งปัน พูดคุย นำเสนอเกี่ยวกับวิธีการดำเนินงาน เกี่ยวกับการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในชั้นเรียน นำเสนอเกี่ยวกับวิธีการดำเนินงาน โดยมอบหมายให้ครูผู้รับผิดชอบในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ มอบหมายให้หัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ งานนิเทศ งานวัดผลประเมินผล กำหนดหัวข้อการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในการนิเทศ และในแผนการจัดการเรียนรู้ มอบหมายให้หัวหน้างาน PLC กำชับ และสร้างความตระหนักในการประชุมกลุ่ม 4. ร่วมลงมือปฏิบัติและสะท้อนผลวิธีการดำเนินงาน เกี่ยวกับการวัดและประเมินผลการศึกษา การเรียนรู้ในชั้นเรียนของครูผู้สอน 5. นำข้อมูลที่ได้จากการลงมือปฏิบัติและสะท้อนผลมาปรับปรุงและพัฒนาเพื่อนำข้อมูลไปวางแผนการนิเทศ เพื่อเสริมสร้างการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในชั้นเรียนของครูผู้สอน ตัวบ่งชี้ที่ 2 การกำหนดกลยุทธ์ 1. ร่วมกันสร้างความตระหนักในการวางแผนการนิเทศ เพื่อเสริมสร้างการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในชั้นเรียนของครูผู้สอน 2. ร่วมนำข้อมูลสารสนเทศที่ได้จากการวิเคราะห์ สภาพการทำงาน มาวางแผนเพื่อกำหนดกลยุทธ์ กำหนดโครงสร้างองค์กร มอบหมายภาระงานในการนิเทศ เพื่อเสริมสร้างการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในชั้นเรียนของครูผู้สอน 3. ร่วมกันออกแบบแผนการนิเทศ เนื้อหาสาระพัฒนาเครื่องมือ สื่อในการนิเทศ และปฏิทินการนิเทศ เพื่อเสริมสร้างการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในชั้นเรียนของครูผู้สอน 4. ร่วมกันลงมือปฏิบัติและสะท้อนผลในประเด็นสร้างแผนการนิเทศ เนื้อหาสาระ เครื่องมือการนิเทศ สื่อในการนิเทศ และปฏิทินการนิเทศ เพื่อเสริมสร้างการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในชั้นเรียนของครูผู้สอน 5. ร่วมปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาแผนการนิเทศ เพื่อเสริมสร้างการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในชั้นเรียนของครูผู้สอน ตัวบ่งชี้ที่ 3 การปฏิบัติการนิเทศ 1. ร่วมกันสร้างความตระหนัก กำหนดบทบาทหน้าที่ของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการดำเนินการนิเทศ เพื่อเสริมสร้างการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในชั้นเรียนของครูผู้สอน 2. ครูร่วมวางแผนการดำเนินการนิเทศ สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในชั้นเรียนของครูผู้สอน 3. เพิ่มพูนความรู้เกี่ยวกับการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในชั้นเรียนของครูผู้สอน 4. ดำเนินการนิเทศ แลกเปลี่ยนเรียนรู้สะท้อนกับครูในชั้นเรียน 5. ร่วมวิเคราะห์และประเมินแผนการจัดการเรียนรู้ที่ใช้สอน เพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหา และปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ใหม่ให้สมบูรณ์ขึ้น มาตรฐานที่ 2 ด้านครูผู้สอน ตัวบ่งชี้ที่ 1 การวางแผนและออกแบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในชั้นเรียน 1. วิเคราะห์มาตรฐานและตัวชี้วัดตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ 2. วิเคราะห์โครงสร้างรายวิชา 3. จัดทำตารางออกแบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ในชั้นเรียน 4. กำหนดจุดประสงค์หรือเป้าหมายการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดและผลการเรียนรู้ 5. จำแนกพฤติกรรมด้านความรู้ ทักษะการคิด และการปฏิบัติ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ในจุดประสงค์การเรียนรู้ได้ 6. กำหนดภาระงานได้สอดคล้องกับตัวชี้วัดได้ ตัวบ่งชี้ที่ 2 การประเมินตามสภาพจริง 1. กำหนดภาระงานที่นักเรียนสามารถปฏิบัติได้จริง 2. กำหนดภาระงานที่นักเรียนต้องใช้ทั้งความรู้และทักษะกระบวนการ 3. กำหนดภาระงานที่สอดคล้องกับสถานการณ์ชีวิตจริง 4. เปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดภาระงาน 5. เปิดโอกาสให้นักเรียนรับรู้รายละเอียดของงานก่อนปฏิบัติ 6. กำหนดผู้ประเมินครอบคลุมผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อสะท้อนสภาพที่แท้จริงของผู้เรียน 7. กำหนดวิธีการหรือเครื่องมือที่สอดคล้องกับสิ่งที่มุ่งประเมิน 8. กำหนดเครื่องมือที่ใช้ประเมินผู้เรียนอย่างหลากหลาย ครอบคลุมความรู้ ทักษะ นิสัย และผลผลิต 9. กำหนดเกณฑ์การให้คะแนนล่วงหน้า 10. สามารถสร้างเครื่องมือเพื่อประเมินผู้เรียนตามสภาพจริง 11. สามารถสร้างเครื่องมือสอดคล้องกับตารางออกแบบการวัดและประเมินผล ตัวบ่งชี้ที่ 3 การสร้างและหาคุณภาพแบบทดสอบ 1. สามารถกำหนดจุดประสงค์การสอบได้สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ 2. สามารถสร้างตารางแผนผังข้อสอบ 3. สามารถสร้างข้อสอบตามตารางแผนผังข้อสอบ 4. สามารถหาคุณภาพแบบทดสอบได้ ตัวบ่งชี้ที่ 4 การรายงานและนำผลประเมินไปใช้พัฒนาผู้เรียน 1. วิเคราะห์ข้อมูลที่จำเป็นในการเขียนรายงานผลการเรียนประจำรายวิชา 2. นำเสนอผลการประเมินให้ผู้เรียนทราบรายบุคคล 3. รายงานผลการประเมินผู้เรียนให้ผู้บังคับบัญชาทราบ 4. นำผลการประเมินไปปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ในการสอนครั้งต่อไป 5. ใช้ผลการประเมินเพื่อเป็นตัวกำกับความก้าวหน้าของผู้เรียน 6. กระตุ้นเสริมแรงและกำลังใจกับผู้เรียนหลังประกาศผลการประเมิน 7. สอนซ่อมเสริมให้ผู้เรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ 8. ใช้ผลการประเมินในการให้ข้อเสนอแนะในการพัฒนาตนเองของผู้เรียน มาตรฐานที่ 3 ด้านผู้เรียน ตัวบ่งชี้ที่ 1 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จากตารางจะเห็นได้ว่า นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มีจำนวนทั้งหมด 48 คน มีผลการเรียนที่ต้องแก้ไข 0 คิดเป็นร้อยละ 0 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 45 คน มีผลการเรียนที่ต้องแก้ไข 7 คน คิดเป็นร้อยละ 15.56 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 48 คน มีผลการเรียนที่ต้องแก้ไขจำนวน 11 คน คิดเป็นร้อยละ 22.92 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 41 คน มีผลการเรียนที่ต้องแก้ไข 0 คน คิดเป็นร้อยละ 0 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 38 คน มีผลการเรียนที่ต้องแก้ไขจำนวน 3 คน คิดเป็นร้อยละ 7.89 และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนทั้งหมด 26 คน มีผลการเรียนที่ต้องแก้ไขจำนวน 8 คน คิดเป็นร้อยละ 30.77 รวมนักเรียนทั้งหมด 246 คน มีผลการเรียนที่ต้องแก้ไขจำนวน 29 คน คิดเป็นร้อยละทั้งหมด 11.79 ตัวบ่งชี้ที่ 2 คุณลักษณะที่พึงประสงค์อยู่ในระดับดีขึ้นไป ซึ่งจำนวนที่ใช้ในการคิดร้อยละ อยู่ในจำนวนของนักเรียนในปีการศึกษา 2566 ซึ่งชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 47 คน ได้ระดับดีขึ้นไปจำนวน 29 คน คิดเป็นร้อยละ 61.70 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 18 คน คิดเป็นร้อยละ 38.30 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 44 คน ระดับดีขึ้นไปจำนวน 25 คน คิดเป็นร้อยละ 56.82 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 19 คน คิดเป็นร้อยละ 43.18 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 48 คน ระดับดีขึ้นไปจำนวน 30 คน คิดเป็นร้อยละ 62.50 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 18 คน คิดเป็นร้อยละ 37.50 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นักเรียนทั้งหมดจำนวน 40 คน ระดับดีขึ้นไปจำนวน 22 คน คิดเป็นร้อยละ 55.00 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 18 คน คิดเป็นร้อยละ 45.00 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จำนวนทั้งหมด 27 คน ระดับดีขึ้นไปจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 55.56 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 44.44 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวนทั้งหมด 27 คน ระดับดีขึ้นไปจำนวน 16 คน คิดเป็นร้อยละ 59.26 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 11 คน คิดเป็นร้อยละ 40.74 รวมนักเรียนทั้งหมดจำนวน 233 คน ได้ระดับดีขึ้นไปจำนวน 137 คน คิดเป็นร้อยละ 58.80 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 96 คน คิดเป็นร้อยละ 41.20 ตัวบ่งชี้ที่ 3 การอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียนอยู่ในระดับดีขึ้นไป จากตารางจะเห็นได้ว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มีจำนวนทั้งหมด 47 คน ได้ระดับดีขึ้นไปจำนวน 31 คน คิดเป็นร้อยละ 65.96 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 18 คน คิดเป็นร้อยละ 38.30 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 44 คน ระดับดีขึ้นไปจำนวน 26 คน คิดเป็นร้อยละ 59.09 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 18 คน คิดเป็นร้อยละ 40.91 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนจำนวน 48 คน ระดับดีขึ้นไปจำนวน 32 คน คิดเป็นร้อยละ 66.67 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 16 คน คิดเป็นร้อยละ 33.33 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวนนักเรียน 40 คน ระดับดีขึ้นไป 23 คน คิดเป็นร้อยละ 57.50 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 17 คน คิดเป็นร้อยละ 42.50 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 27 คน ระดับดีขึ้นไปจำนวน 16 คน คิดเป็นร้อยละ 59.26 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 11 คน คิดเป็นร้อยละ 40.74 และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 27 คน ระดับดีขึ้นไปจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 55.56 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 44.44 นักเรียนรวมทั้งหมด 233 คน ได้ระดับดีขึ้นไปจำนวน 143 คน คิดเป็นร้อยละ 61.37 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 92 คน คิดเป็นร้อยละ 39.48 ตัวบ่งชี้ที่ 4 สมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไป จากตารางจะเห็นได้ว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มีจำนวนทั้งหมด 47 คน ได้ระดับดีขึ้นไปจำนวน 30 คน คิดเป็นร้อยละ 63.83 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 18 คน คิดเป็นร้อยละ 38.30 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 44 คน ระดับดีขึ้นไปจำนวน 27 คน คิดเป็นร้อยละ 61.36 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 17 คน คิดเป็นร้อยละ 48.64 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 48 คน ระดับดีขึ้นไปจำนวน 31 คน คิดเป็นร้อยละ 64.58 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 17 คน คิดเป็นร้อยละ 35.42 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวนทั้งหมด 40 คน ได้ระดับดีขึ้นไปจำนวน 26 คน คิดเป็นร้อยละ 65.00 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 14 คน คิดเป็นร้อยละ 35.00 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จำนวนทั้งหมด 27 คน ระดับดีขึ้นไปจำนวน 14 คน คิดเป็นร้อยละ 51.85 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 13 คน คิดเป็นร้อยละ 48.15 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวนทั้งหมด 27 คน ระดับดีขึ้นไปจำนวน 13 คน คิดเป็นร้อยละ 48.15 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 14 คน คิดเป็นร้อยละ 51.85 รวมจำนวนนักเรียนทั้งหมด 233 คน ได้ระดับดีขึ้นไปจำนวน 141 คน คิดเป็นร้อยละ 60.52 ระดับดีเยี่ยมจำนวน 93 คน คิดเป็นร้อยละ 39.91